ด้านบนประดิษฐานหลวงพ่อสำเร็จหลวงพ่อสมหวังและหลวงพ่อเจริญครับ ด้านหน้าเราจะเห็นประติมากรรมหิน1 ใน 10 สวนสวยที่สุดในโลกนะครับสวนนงนุชของเรานะครับ ก็ติดอยู่อันดับที่ 4 ของโลกนั่นเองครับ มาด้านนี้ขวามือเราก็จะมีเป็นสวนลิ้นแม่ยายนะครับ หรือลิ้นมังกรนั่นเองเป็นคอลเลกชันลิ้นมังกรนั่นเองครับ
ใช่แก้มไอ้นี่กินน้ำพริกอร่อย
ซ้ายมือนะครับก็จะเป็นบอนไซนะครับบอนไซเป็นศิลปะการดัดแต่งกิ่งต้นไม้นะครับ จากญี่ปุ่นนั่นเอง ตอนนี้ก็จะมีต้นมะรุมด้วยนะครับ จากมาดากัสการ์ครับผม สนใจไหมครับฝักละ500ครับผม
เฮ้ยกระป๋อมกระป๋อม
ซ้ายมือเป็นสวนดอกไม้พญานาคนะครับ ตรงนี้ก็จะมีพญานาคราชครบ9พระองค์เลยนะครับ ด้านขวามือเป็นพระพิฆเนศนะครับ ปางพันมือนั่นเอง มีของกับกอซิลล่านะครับด้านซ้ายมือ ของกับกอซิลล่านะครับ ก็จะใช้เวลาปั้นประมาณ 28 วันนะครับ สำหรับโซนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น center ของสวนนงนุชนั่นเอง ก็จะมีห้องอาหารนะครับ มีจุดขึ้นรถรางจุดแรก แล้วก็เป็นจุดลงแสดงนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะไปดูโชว์กันเลย
ต้นนี้น่าจะหลายปีแล้วเนี่ย
อันนี้จะเป็นมะกอกโอลิฟ 400 ปีนะครับผม
โอ้ ตกที่กุ้งกี่คนน่ะ สี่ห้าชั่วคน
เชิญเลยครับ
มะกอกโอลิฟ